ถนนที่ลาดยางแอสฟัลต์นะครับ ก็จะมาถึงบริเวณหัวมุมที่แปลงที่จะขายพอดีนะครับ ก็คือตรงที่รถผมจอดอยู่นี่นะครับ ที่ดินก็จะมาถึงตรงเสาหินเสาปูนตรงนี้นะครับ ก็จะมีถนน ลาดยางแอสฟัลต์มาถึงตรงนี้พอดี ส่วนที่เลยจากรถผมไปนี่ สภาพก็ยังเป็นแบบถนนดินโรยหินนะครับ เป็นถนนโรยหิน เพราะว่ายังไม่มีพื้นยังไม่มี การปลูกบ้านหรือที่อยู่อาศัย ก็เหมือนกับ ถ้าใครมาซื้อก็เท่ากับจะเป็นถนนเกือบจะเป็นถนนส่วนตัวเลยนะครับ สามารถจอดรถจอดราอะไรได้ตามสบาย เพราะว่าเป็นบ้านหลังสุดท้ายไม่มีใครมาใช้ประโยชน์นะครับ เป็นทางตัน นี่คือสภาพเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับ เป็นบ้าน3ชั้น ตึก3ชั้นนะครับ นี่คือสภาพของเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่ดินที่แปลงที่จะขายนะครับ ก็จะรั้วรอบขอบชิดมีต้นไม้ใหญ่ สวยงามทีเดียวนะครับ นี่คือบริเวณเพื่อนบ้าน รั้วของบ้านเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้าม มีป้ายติดนะครับ ประกาศขายที่ดินแปลงนี้ 147 ตารางวาโดยประมาณนะครับ ราคาตารางวา 42,000 บาทต่อตารางวานะครับ ติดต่อ ลุงนันนะครับ 0842211219 เจ้าของขายเองนะครับ ผมมีหน้าที่ขายให้ ประกาศขายให้เฉยๆเป็นเพื่อนกันนะครับ นี่คือสภาพ สถานที่ สภาพสถานที่ก็จะมี ต้นกฐินขึ้นเต็มไปหมด เพราะว่า เป็นที่ว่างเปล่าไม่ได้ทำอะไรนะครับ ไม่ได้มาตัด ล้างถางพง ก็จะดูรกๆสักหน่อย แต่ก็เป็นที่สำหรับเหมาะสำหรับปลูกบ้านที่อยู่อาศัยนะครับ ก่อนที่จะปลูกก็น่าจะต้องมาทำการบูรณะ สักเล็กน้อยนี่เป็นทางที่จะเดินไปถึงคลองนะครับ ยังเป็นทางดินอยู่ แต่ว่าเป็นถนน มาถึงคลองนะครับ ถ้ามีการปลูกบ้านเรือนที่อยู่อาศัยก็จะไปแจ้งกับกทม.เขาก็จะมาพัฒนาให้ ก็จะมีทางบันไดเล็กๆขึ้นไปบนทางปูนสาธารณะของกทม.ให้ประชาชนใช้นะครับ นี่ก็คือป้ายที่ติดไว้อีกป้ายหนึ่งนะครับ สภาพ ของคลองให้ดูสภาพคลองบางน้อยนะครับ น้ำก็จะ ค่อนข้างเต็มคลองนะครับ นี่คือสภาพคลอง ปกติก็จะมีเรือวิ่งนะครับ เรือ นำนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติ พานำเที่ยวไปเรื่อย เลาะริมคลองไปเรื่อยนะครับ นี่คือบริเวณ ริมคลองบางน้อย ที่ก็จะติดอยู่กับริมคลองบางน้อยเลยนะครับ ทางด้านริมคลองก็จะกว้างประมาณสัก เกือบ 40 เมตร ตีซะว่า 30 เมตร กว่าๆนะครับ ก็จะมีเขื่อนปูนทำไว้เรียบร้อยนะครับ กันดินถล่มกันน้ำเซาะ ที่มองเราจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันจะมี ต้นไม้ปกคลุมอยู่ เดี๋ยวให้ดูตรงหัวมุมนิดนึง มันจะมองเห็นจะเป็นเขื่อนปูนนะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นเขื่อนปูน นี่คือแนวบริเวณที่ สุดที่นะครับ ติดกับอีกแปลงหนึ่งเขาก็มีคานปูนเหมือนกันทำคานปูนเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นบริเวณเนื้อที่นะครับ ทั้งหมด ประมาณ 147 ตารางวา จะซื้อขายก็มารังวัดกันใหม่นะครับ ซื้อขายกันตามจริง อาจ จะมากกว่า 147 ตารางวา เห็นเจ้าของเขาว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ เป็นสภาพ ที่ยังดู เป็นป่าทึบจริงๆแล้วก็คือมีแต่ต้นกฐินนะครับ ถ้าตัดต้นกฐิน ทำการตัดโค่นไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่ ก็จะติดอยู่กับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับ ก็จะมีรั้วอยู่ รั้วรอบขอบชิด บ้านหลังใหญ่มาก เนื้อที่น่าจะเป็น อาจจะมากกว่า1 ไร่นะครับ อาจจะมากกว่า1 ไร่ นี่ก็คือสภาพ ของพื้นที่ ที่ให้เราดูกันนะครับ อาจจะดูรกสักหน่อยแต่ว่าสามารถที่จะพัฒนาได้ เหมาะสำหรับเป็นที่ปลูกบ้านที่อยู่อาศัยอากาศดีมากนะครับ อยู่ริมคลอง